สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแอปการเก็บข้อมูลสัตว์เลี้ยงในชุมชนค่ะ จัดทำโดยนางสาวธนวรรณเสรีพิชยสวัสดิ์ค่ะ
นางสาว ARPASSORN SANGJANJAEM ค่ะ
นายจิรายุ บุญญาวิวัฒน์ครับ ในปัจจุบันมีหลายครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ซึ่งเหล่าสัตว์เลี้ยงต้องได้รับการดูแลที่เหมือนกับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นไม่สามารถพูดได้จึงเป็นที่มาของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เหตุผลที่ออกแบบและทำแอปพลิเคชันนี้ เพราะจะเก็บรวบรวมข้อมูลของสัตว์เลี้ยงที่จำเป็นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ หรือกรณีฉุกเฉินเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราพลัดหลง เพื่อลดโอกาสการสูญเสียสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักของทุกคน จึงเป็นเหตุผลในการนำเสนอแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ เอ พี ไอ นะครับ ใช้ เอส คิว Fit ในใช้ผ่าน Class Data Helper นะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูลสัตว์เลี้ยงใหม่ ดึงข้อมูลสัตว์เลี้ยงทั้งหมด แก้ไขข้อมูลสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ ลบข้อมูลสัตว์เลี้ยงตัวเดียว ล้างข้อมูลสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ นี่คือส่วนของสกรีนนะครับ มีส่วนของ Splash Screen นะครับ Home Screen Add Screen Edit Screen Detail Screen นะครับ Vaccine Screen Emergency Screen Stat Screen Gallery Screen แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น Setting Screen ครับ
อ่าในส่วนของฟังก์ชันนะคะ จะมีการเพิ่มบันทึกข้อมูลสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีการแก้ไข แล้วก็ลบ แสดงผล สถิติ แกลเลอรี่ แล้วก็ฉุกเฉิน สุดท้ายนะคะก็คือตั้งค่าค่ะ อันนี้จะเป็น flowchart การทำงานของแอปพลิเคชันนะคะ ข้อดีของแอปพลิเคชัน หนึ่ง ใช้งานได้โดยไม่ต้องต่อเน็ต สอง รวดเร็วและลื่นไหล สาม ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน สี่ ฟีเจอร์ครบจบในตัวเดียว ห้า มีการแยกสีและไอคอนชัดเจน ข้อเสียของแอปพลิเคชันนะคะ ยังไม่สามารถแชร์หรือว่าใช้งานร่วมกับผู้อื่นได้จริงค่ะ แล้วก็แอปอาจจะไม่ได้ดูได้ทันสมัยมากนัก แนวทางการพัฒนาต่อแอปพลิเคชันนะคะ หนึ่งก็คือจะเพิ่มช่องค้นหาด้านบน Home ให้พิมพ์ชื่อหรือหรือเบอร์เจ้าของได้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มแจ้งเตือนวัคซีนที่ควรไปฉีด แล้วก็จะระบุพิกัดของสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสถานะการแจ้งสัตว์เลี้ยงหายค่ะ ต่อไปนะคะจะไปดูหน้าตาของแอปพลิเคชันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปของเรานะคะ ในส่วนแรกเราก็สามารถเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ เช่น ชื่อว่า หมึกกล้วย หมึกกล้วยเป็นแมว ก็สามารถติ๊กได้ค่ะ เกิดปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง อ่า เด็กสิบสาม วัคซีนครบแล้ว จะเป็นสีเขียวค่ะ แต่ถ้าไม่ครบ จะเป็นสีส้ม แล้วก็เบอร์ติดต่อฉุกเฉินค่ะ ใส่เป็นเบอร์อะไรก็ได้ ห้าหก ศูนย์ศูนย์ อ๋อไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนภาษา ศูนย์หกห้าหกสี่สามสามสี่ ศูนย์ ทำไมกดไม่ติด ศูนย์ หกห้าหกสี่สามสามสี่ แล้วก็บันทึกข้อมูลค่ะ เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้ชุมชนของเรามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัว เป็นหมากี่ตัว เป็นสัตว์อื่นอีกกี่ตัวค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นเบอร์โทรฉุกเฉินแบบพวกสัตว์ แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์คลินิก หรือว่ากู้ภัยเมื่อเกิดอันตรายอะไรของเกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็ อันนี้เป็นตั้งค่าค่ะ พัฒนาโดย แล้วก็ชื่อ เราสามารถล้างข้อมูลทั้งหมดได้ แต่ว่าอย่าเพิ่ง เราสามารถเข้าไปแก้ไขประวัติของน้องๆได้ค่ะ โดยนี่ แล้วเราก็เพิ่มรูปเข้าไป อันนี้เราก็จะเพิ่มจากเบราว์เซอร์ค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถแก้ประวัติของน้องได้ อันนี้เราก็เช่น อันนี้เราก็เพิ่มรูปไป แล้วก็สามารถดูตารางได้ว่า ช่วงอายุเท่านี้เท่านี้น้องควรจะฉีดวัคซีนอะไรบ้างเนี่ยค่ะ สำหรับที่สำหรับตัวที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามที่ควรจะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็แก้ไขข้อมูล เราสามารถลบ ลบรายชื่อน้องที่อาจจะเสียหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ชุมชนนี้แล้ว เราก็สามารถลบได้ อันนี้ก็สามารถแก้ทุกอย่างได้ค่ะ นี่เพิ่มรูปให้เลียเท่านี้ค่ะ ก็สัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีรูปคลังรูปของชุมชนว่าเป็นน้องคนไหน เราสามารถก็ติ๊กเลือกได้เลยว่าเราจะดูสัตว์เลี้ยงตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกราฟว่ามีเท่าไหร่เบอร์ฉุกเฉิน แล้วก็ตารางวัคซีนโทรทันที เท่านี้ค่ะ แอปพลิเคชันของเรา